ฮัลโหล อันยองทุกคน
Jump double
ภาพเสียงชัดไหมคะ
With.
อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะ เพราะว่าเพจใหม่นะคะ ตอนนี้ยังไม่ผ่านกฎนะ โอเคค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูและรับชมนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะคะ ก็ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่เกม The Sims 3 นะคะ แนนโน The Series นะคะ อี พี ที่สิบ นะคะ เป็น อี พี ที่บอกว่าสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปเปิดซีรีส์ใหม่แล้วนะคะทุกคน เราจะต้องปิดตำนานนะคะ แนนโนลูกสี่แล้วนะคะ เดี๋ยวนะ ไซเลน ไซเลนดูน้องก่อนลูก ตอนนี้แนนโนนะคะ นางก็เป็นนางแบบแล้วนะคะ เราได้สมัครอาชีพเป็นนางแบบตั้งแต่ part ที่แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะเริ่มงานนะคะ น้องเคทำไมน้องเคหน้าดำแบบเป็นอะไรเหรอ skin ผิวหายปะ ชัดดีค่ะ ใช่ มันจะชัดประมาณ จะไม่ชัดเท่าเดิมนะ จะชัดประมาณอ่า เจ็ดสองศูนย์พี อีแนนโนใส่หัวไปสิ <laughs> ตอนนี้แนนโนนางเป็นนางแบบแล้วนะคะ น้องเค น้องเค skin ผิว skin ผิวหายเหรอ น้องเคตัวดำมากเลยนะคะ เดี๋ยวดูแลน้องก่อน
Sneep so toy.
อะคอเคีย เปลี่ยนผ้าอ้อมนะคะ แล้วก็อาบป้อนนมนะคะ
Oh, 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 ah. Kowasage.
น้องเค น้องเค skin ผิวหายนะคะ พี่ลบ skin ผิวแน่เลยนะคะ เพราะว่ามันมี skin ผิวบางตัวน่ะ มัน bug พี่ก็เลยลบออก เดี๋ยวเราจะให้ลูก้านะคะ โตแล้วนะคะ เพราะว่าฉันเหนื่อยกับการเลี้ยงเด็กนะคะ
Sabadu.
อ่า เปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วก็ป้อนนมลูกนะคะ อยากดวลเวท เดี๋ยวดวลเวทกับน้องเคดีไหม
Oh, Nububa.
อ่ามาเดี๋ยวเราจะจัดงานวันเกิดให้อ่าลูก้านะคะ เปลี่ยนช่วงอายุซิม
Oh, Subi, Vienika? Minty Dinubu.
คือน้องน่ารัก เอ๊ะ ทำไมนางเนโนเธอไม่ไปทำงาน หยุดยาวขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวเราไปเล่นอ่าม้ายูนิคอร์นดีกว่านะคะ ตั้งแต่ได้นางมานะคะ ยังไม่ได้เล่นเลยนะคะทุกคน
Woo!
อ่าไซเลน ไซเลนไม่มีการบ้านนะคะ ทำการบ้านร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
Mwah! Mwah!
นางมีความรักนะคะ เดี๋ยวให้อ่าไซเรนนะคะ ขี่ม้าเข้าเมือง อ่ะไปทุกคน เดี๋ยวเราเข้าเมืองกันดีกว่านะคะ
Funi! Norb Derb! Wimaboo! Banukizi! Whoa!
เอาไปงานรับปริญญาเหรอ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปงานรับปริญญาก่อนนะคะ อันนี้ไงเห็นไหมมาริโพซ่านะคะ ก็ใส่ชุดรับปริญญาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าเมืองไปรับปริญญานะคะ
Tico Plu.
เอาน้องเค น้องเคเอาลูก้ามาด้วยเหรอ นั่งแท็กซี่แล้วก็มาต่อรถอ่า ไฟฟ้าใต้ดิน เดอะซิมนางจะประหยัดนะคะ ถึงแม้นางจะรวยนางก็ต้องแบบ ต่อรถหลายต่อ โอเค ตอนนี้ก็เข้าไปรับปริญญานะคะ แล้วก็ฟังคำแบบว่าปราศัยนะคะ ออกมาแล้วตอนนี้นะคะ แมรี่นะคะ ก็เรียนจบนะคะ แล้วก็ได้รับปริญญา
Mm.
เขาเรียกอะไรนะ ได้รับใบปริญญาใช่ไหม ใช่
Ah, ah.
อุ้ยดูชุดนาง ดูชุดนาง โอเค รับปริญญาเสร็จแล้วใช่ไหม จะไปไหนก็ไปนะคะ เดี๋ยวให้น้องเคพาลูก้ากลับบ้านนะคะ
Darvish. Bitazi.
ส่วนแนนโนนะคะ จะทำงาน ในอีก สิบแปด ชั่วโมง ตอนนี้ฉันอยากจะไปดูว่าอาชีพนางแบบเขาทำอะไรบ้างนะคะ
Ah, ah.
อยากรู้ว่าการเป็นนางแบบนะคะ คือทำอะไรบ้าง ฉันอยากจะพาทุกคนไปแต่ว่าต้องรอก่อน เรียนจบก็ต้องแบบฉลองใช่ไหม อ่า มาที่นี่ อ่ะ ไปเที่ยวงานเทศกาลนะคะ แต่ความจริงก็อยากจะจัดงาน อยากจะจัดงานเลี้ยงนะ แต่ว่า เรามาอยู่ที่เมืองนี้เรายังไม่รู้จักใครเลยนะคะ
Ah.
บูธขายจูบ ฉันอยากขายอ่ะ อยากขายจูบ อีดอกแมรี่ง่วงนอน ขอซื้อจูบในราคาห้าจิม ไม่ซื้ออีดอก
Tangs a Duzinor.
แมรี่ เดี๋ยวให้แมรี่ขายจูบนะคะ
Buzz.
เข้าบูธขายจูบ
Governor Alphatent.
หลบไปค่ะฉันจะขายอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะเพราะว่าเคยให้แนนโนขายแล้วใช่ไหมแต่ว่าไม่มีคนซื้อนะคะอ๋อมีคนซื้ออยู่ครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวลองให้แมรี่นะคะขายดูนะคะว่าจะมีคนซื้อจูบไหมคะ
Mm.
แต่ว่าราคาจูบหนึ่งครั้งนะคะก็ประมาณห้าซิมนะคะก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะคะทุกคน โอเคสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่นะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม The Sims 3 นะคะ แนนโน The Series อี พี ที่สิบนะคะ
Farazoi.
อี พี นี้นะคะก็เป็น อี พี จบนะคะ
Ishe.
ต่อจากนี้เราก็จะไปเล่นอ่า รุ่นลูกของแนนโนนะคะแล้วก็จะไปผจญภัยโลกอนาคตนะคะ
Ushba! Ushba! Zumaga!
Sul Sul.
อ่าเดี๋ยวเราลงแข่งกินดีกว่านะคะ เธอทำไมฉันแบบไม่เห็นผู้ชายแบบหน้าตาดีเลยนะคะ ผู้ชายหล่อๆเมืองนี้หายไปไหนหมด สู้ๆ คือเดี๋ยวไข่จูบไม่ได้เธอแล้วผู้ชายหายไปไหนหมดคนในเมืองนี้หายไปไหนหมดคะ เดี๋ยวเราไปผับกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะพาแมรี่นะคะไปอ่า ดื่มด่ำนะคะที่บาร์นะคะเพราะว่าตอนนี้นางโตแล้วนะคะ ส่วนไซเลนให้กลับบ้านนะคะเพราะว่านางยังเด็กนะคะไม่สามารถไปบาร์ได้นะคะเดี๋ยวตำรวจจะจับนะคะถ้าโดนตำรวจจับนะคะลูกของเราก็จะโดนกักบริเวณนะคะทุกคน อ่าไซเลนไม่ให้ไปนะคะ เดี๋ยวไปกันสองแม่ลูกก็พอนะจ๊ะ ไซเลนนางยังเด็กนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนตำรวจจับนะคะเด็กไม่สามารถออกอ่า นอกบ้านเวลากลางคืนได้นะคะ ไปค่ะอีเดนโนะนำลูกเข้าไปค่ะ พากูไปชั้นไหนคะเนี่ย อันนี้เป็นแบบว่าบาร์นะคะที่สูงที่สุดของตึกนะคะ เรียกง่ายๆคือแบบว่าเป็นบาร์ผู้ดีมีสกุลชาตินะคะ คือฉันไม่ต้องเสียเงินให้กาฉันก็เข้าได้หรอ นางไม่ให้เข้าหรือเปล่า
Wakahuni.
Keppel, Benza Woo.
Bo.
เธอเขาไม่ให้ฉันเข้าเพราะว่าฉันไม่ใช่ดาราใช่ไหม
Zip, zap, zip, it, do.
ยัดเงินค่ะ ตบค่ะ
Kudonk!
จะให้ฉันเข้าไหมคะ แมรี่เดี๋ยวให้ไซเลนไซเลนกลับบ้านลูก
Ah.
ให้เข้าไหม นี่แหละเวลาที่แบบว่าเราไม่ใช่ดารานะคะ เราก็จะเข้าที่แบบว่าที่แบบหรูๆไม่ได้นะคะ ถ้าเราเป็นดาราไม่ว่าจะหนึ่งดาวหรือว่าสองดาวก็สามารถเดินเข้าได้เลย เหตุผลเพราะว่าฉันไม่ใช่คนดังนั่นเองนะคะทุกคน อีดอกฆ่าทิ้งซะดีไหมนะคะ เอาหรอ จะให้แนนโนลากกาดไปกินไม่ได้นะ จะดีหรอคะ <laughs> แนนโนต้องการวนแขกนะคะแนนโนไม่ต้องการแบบว่ากาดนะคะ ไล่คาถาให้ผีหลอกมันค่ะแนนโน ไล่คาถาอีดอกกูจะไล่คาถา
Flarbin? Newt? Sansea.
Uh-uh. Kerploop.
เร็วๆอีห่า บาร์ก็ปิดนะคะ
Emma Kron. Wafib.
Oh.
Oh.
Huh.
Oh. Uh.
เอาไม่ได้หรอ เวทมนต์ฉันเป็นอะไรอ่ะ อ่า สาปให้เป็นคางคก อีดอกทองสุดท้ายก็ไม่ได้เข้านะคะ
Raze.
หับปิด เป็นกบไปเลยค่ะอีห่ากลับบ้านเซ็ง เออ แต่ว่าแนนโนเป็นนางแบบไม่ใช่หรอ เรายังไม่ได้ไปทำงานใช่ไหม เดี๋ยวเราต้องไปทำงานก่อนนะคะ เราถึงจะได้ดาว แต่ละคนโอ้จะเป็นจะตายกันหมดแล้วนะคะ ใครก็ได้มาดูลูกฉันที อ่ะน้องเคมาดูน้องหน่อย เปลี่ยนผ้าที่สกปรก แล้วก็คอเคลียร์จากกระจี้นะคะ อ่ะป้อนนม แล้วก็ เออแค่นั้นแหละนะคะ ฆ่ามันเลย เราก็เสกให้นางเป็นกบแล้วนะคะ เราโกงดาวได้เลย <laughs> ใช่ ตอนนี้เราเป็นนางแบบนะคะ เราสามารถโกงดาวได้เลยนะคะ แต่ว่าเราต้องขอทำงานก่อนนะ แนนโนยังไม่ได้ไปเริ่มงานเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวป้อนนมน้องก่อนนะคะ ป้อนนมน้องแล้วก็ไปนอนค่ะ พ่อของน้องเดี๋ยวนะ ฉันเจอแล้วนะคะว่าใครที่ทำให้แนนโนท้องนะคะ นี่ไง แต่จะบอกว่าหล่อนะ แต่ก็ช่างเหอะ โนสนโนแคร์นะคะ เพราะว่าแนนโนไม่ได้ต้องการเรียกร้องอ่าอะไรอยู่แล้วนะคะ อ่ะอาบน้ำนะคะ อาบน้ำแล้วก็นอนหลับ อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะได้เริ่มงานอาชีพนางแบบแบบเต็มตัวแล้วนะคะทุกคน อ่ารับบิลแล้วก็จ่ายบิลอ๋อพ่อบ้านพ่อบ้านทำงานอยู่อีดอกฉันก็ ฉันก็ไปว่าเขานะคะนางทำงานอยู่ เพราะว่าบ้านมันหลังใหญ่ใช่ไหม แล้วเราก็แบบจ้างพ่อบ้านแค่คนเดียว แต่เราก็มีแม่บ้านที่เป็นผีช่วยงานนะคะ น้องเค น้องเคไม่ได้ไปทำงานอีกแล้วใช่ไหม วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ เดี๋ยวให้นางนอนก่อน นอนเตียง เออ เตียงใครก็นอนไปเถอะ แนนโนจะเริ่มงานในอีกสามชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราไปทำงานแล้วใช่ไหม เราก็จะเป็นนางแบบอาชีพแบบเต็มตัวนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเพิ่มดาวนะคะ เราก็จะเพิ่มแบบเป็นแบบทั้งดารานางแบบนะคะ สองเสน่หานะคะ เดือนหยาด นางนี่คือใคร นางมายืนบักอะไรตรงนี้คะ มายืนทำอะไรที่หน้าวัน แมรี่ แมรี่เพิ่งกลับมาไปตั้งแต่เมื่อคืน นางไปนอนที่ไหนอะ อยากจะเอาน้องยูนิคอร์นนะคะ ไปโลกอนาคตด้วย แต่ว่าเดี๋ยวรอดูก่อนนะคะ ว่าไปได้หรือเปล่า ถ้าไปได้ก็จะเอาไปนะคะ เพราะว่าแมรี่นางเป็นนางฟ้าใช่ไหม ถ้าใครแบบดูบาร์บี้นะคะ ก็จะเห็นแบบว่ามีม้ายูนิคอร์นด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราทำ <laughs> คำความสาปเกิบม้า เดี๋ยวพาน้องม้าไปเดินเล่นดีกว่านะคะ ไปค่ะ เอาตอนแรกนึกว่าเป็นสวนสาธารณะ เป็นอันนี้หรอ เป็นที่เตะบอลหรอ ไปนั้นไปที่อื่นนะคะ อยากจะไปสวนสาธารณะนะคะ มีตรงไหนที่เรายังไม่เคยไปปะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาตรงนี้นะคะ คอกม้า ไปค่ะ ตอนนี้เราออกนอกเมืองแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ เป็นตลาดม้า เออ ตลาดม้า ใช่ อ่ะ เข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเลือกม้าที่แบบว่าดูดีที่สุดนะคะ แล้วก็เลือกเอาเป็นตัวผู้นะคะ โอเค ตกลงซื้อนะคะ พิงกี้ ลีโอ นั้นชื่อลีโอกันแล้วกันนะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพานางกลับบ้านนะคะ คราวนี้นะคะ น้องพิงกี้พายนะคะ ก็จะมีสามีนะคะ เป็นตัวเป็นตนแล้วนะคะ นางจะไม่เหงาอีกต่อไป โอ้ยนี่ไงขี่ม้าออกมาแล้ว โอ้ยน่ารัก เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนสีกันนะคะ อันนี้รูปทรงนางเหมือนม้าในอ่าลาพันเซล อ่ะมาค่ะ เดี๋ยวให้นางมาตรงนี้นะคะ นี่ไง มาตรงนี้ เดี๋ยวให้นางเดินมานี่ก่อนนะคะ เราจะเปลี่ยนสีให้นางนะคะ โอเค นางเป็นเพศชายอยู่แล้วนะคะ คราวนี้เราก็มาดูขน จะเอาขนสีอะไรก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ อยากได้สีประมาณแบบม้าที่อยู่ในเรื่องอ่านลาพันเซล โอเคประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ทำไมสีไม่ค่อยสวยเลยอ่ะ อุ้ยคือน่ารักอะเห็นเราคิดถึงอ่านเรื่องลาพันเซล ในที่สุดน้องก็มีคู่นะคะ เหลือแต่นางบีบี้นะคะ ที่ยังไม่มีผัวนะคะ อ่าแนนโนจะเริ่มทำงาน จะเริ่มทำงานอีกสิบเอ็ดชั่วโมง คืออาชีพนางแบบนี้คือแบบ ว่างงานขนาดนี้เลยเหรอ แล้วน้องเคน้องเคจะเริ่มทำงานอีกสิบห้าชั่วโมงนะคะ ส่วนแมรี่ แมรี่ว่างงานนะคะ เดี๋ยว part นี้ขอแบบว่าเล่นน้องพิงกี้หน่อยนะคะ อ่า แมรี่นะคะ อีดอกทอง ง่วงนอน หิวข้าว ง่วงนอน กินข้าวเสร็จแล้วก็ไปนอนหลับ อีดอกวันๆไม่ได้ทำหาอะไรเลยนะคะ มีแต่นอน ส่วนอีแนนโนนะคะ ตื่นนอนแล้วก็กินข้าวนะคะ ทำอาหารเย็น ซูชิ อ่ะเดี๋ยวให้น้องเคนะคะ สอนอ่าลูก้าหัดเดินนะคะ อ่ะคอเคลียร์จักรจี้นะคะ สอน สอนให้เดินนะคะ
Oh, Weebanubu.
สอนให้นางเดินสิ
Santu.
เอาเปลี่ยนผ้าอ้อมที่สกปรก
Haptunisa Madoi?
เดี๋ยว เปลี่ยนผ้าอ้อมก่อน
Kaba wa. Oh, Murphy Yebs.
เปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วก็
Ah, Borb.
สอนเดิน
La Puiba Doob. Dasnu Wamsa Yab? Oh. Oh, Chubi.
เอาเดินสิอีดอก
Ta.
ทำไมลูกฉันไม่เดิน ทำไมน้องไม่เดินนะคะ
Yamakasa Banzame? Oh. Shabunubu.
โอ้ยน่ารัก
Jibni Boy. Ha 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 ha. Oh.
ตอนนี้ได้ครึ่งหลอดแล้วนะคะ
Gabu Zuba Duba Don.
ถ้าแบบว่า เต็มหลอดนะคะ นางก็จะเดินได้เองแล้วนะคะ
Chibi O.
เที่ยวพักร้อนฟรี อ่า น้องเคไป ไปเที่ยวพักร้อน มีใครไปบ้าง โอเค ตอนนี้นะคะ น้องเคนะคะ แล้วก็แนนโนนะคะ แล้วก็แมรี่นะคะ สามแม่ลูกนะคะ ไปเที่ยวพักร้อนนะคะ ตอนนี้เราก็จะอยู่บ้านกับอา ไซเลนนะคะ แล้วก็ลูก้านะคะ ไปเลย ให้พวกนางไปเลยนะคะ ฉันเหนื่อยดูแลพวกนางมากนะคะ วันๆคือไม่ได้ทำหาอะไรเลยนะคะ ก็คือ ต้องให้นางกินข้าวนอนหลับไปค่ะ ใส่หัวไปเลย อ่ะมาเดี๋ยวให้น้องให้ไซเรนนะคะ มาดูน้องหน่อย โอ้ยน่ารัก
Oh, Kalanubu.
อ่ะเร่งเวลาเลยอีดอก
Nubu.
ตอนนี้ไม่มีใครอยู่บ้านแล้วนะคะแนนโนน้องเคแมรี่นะคะ
Gamajuroy. Habalonda?
ไปเที่ยวหมดแล้วนะคะ ก็คือไปฟักร้อนฟรีนั่นเองนะคะเอ้ามาใครอ่ะ
Yee.
อ๋อมาป่า
Ribnata. Libby.
เต็มแล้ว โอเค
Fujita!
ตอนนี้นะคะ ลูก้าก็สามารถเดินได้เองแล้วนะคะ
Bandabizo.
อ่ะ พอแค่นั้นแหละ อ่า คอเคลียร์นะคะ แล้วก็
Oh, Baduba.
จักรจี้นะคะ แล้วก็ป้อนนมนางนะคะ อ่ะเปลี่ยนผ้าอ้อมนะคะ
Ebi Nobagor,
แล้วก็
Ebi Dubadoo.
ป้อนบนพื้น โอเค
Yifernaka.
อ่ะ อ้อนขวดนมให้น้องนะคะ
Deep Brush.
Oh.
ทำไมพ่อบ้านมันไม่ไปนอนอ่ะ อ่า เสิร์ฟอาหารเย็นนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ พิงกี้พาย พิงกี้พายนะคะ นางก็มีเพื่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวนางก็จะมีลูกนะคะ ในเร็วๆนี้นะคะ เธอฉันต้องจ่ายเงินพ่อบ้านไหม พ่อบ้านอยู่ไหนคะ เดี๋ยวต้องจ่ายเงินพ่อบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง อีดอกบ้านใหญ่มากอะ ตอนนี้คืออยากเปลี่ยนบ้านนะคะ เพราะว่าบ้านใหญ่เกินไปนะคะ ทุกคน บ้านใหญ่เกินไปแล้วก็หากันไม่ค่อยเจอนะคะ บ้านนี้ความจริงก็สวยนะ แต่ว่า คือมันใหญ่เกินไป เราก็เลยหาอะไรไม่เจอนะคะ หากันไม่เจอนะ อยากเปลี่ยนผ้าอ้อมกันนะคะ อ่ารถโรงเรียนมารับแล้วนะคะ เดี๋ยวเราปลุกแม่บ้านมาทำงานก่อนนะ อ่ะปลุกแม่บ้านก่อนนะคะ ปลุกแม่บ้านแล้วค่อยไปโรงเรียน โอเค เดี๋ยวให้แม่บ้านนะคะ มาดูแลอ่าลูก้านะคะ ระดับเรียนหนัก โอเคค่ะทุกคน เอาล่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แนนก็จะขอจบอ่าไลฟ์ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ทุกคน ก็คือจะจบอ่าตอนของแนนโนไปเลยนะคะ สำหรับตอนหน้าก็จะเป็นอ่าแมรี่แล้วนะคะ ผจญภัยโลกอนาคตแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมารอติดตามกันนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาดูนะคะ ถ้าอยากจะดูย้อนหลังนะคะ ก็ดูได้ที่ YouTube นะคะ ถ้าจะดูไลฟ์สดนะคะ ก็สามารถดูได้ที่หน้าเพจนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ ทุกคนขอบคุณที่ติดตามและรับชมมากๆนะคะ